Beautiful พูดให้เขารู้เลย You beautiful. <laughs> No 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 no. View is beautiful. <laughs> You no no. <laughs> เบื้องหลังการถ่ายรูปที่เขาศูนย์ นี่ หนุ่มสาวคู่นี้คุณพ่อคุณลูกนะมาถ่ายรูปกันที่เขาศูนย์ดูขาเธอ นี่ ทุ่มเทเพื่อคุณพ่อ <laughs> สวยปังสวยปังปัง โอ้โห สวยมากๆเลย ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ เขาศูนย์นะครับ จังหวัดนครศรีธรรมราช กับอาสาแล้วก็น้องๆ เอ๊ะ อาสาแล้วก็น้องๆก็คือคนเดียวกันนะครับ แล้วก็พี่ๆ แล้วก็ ลุงป้าน้าอาชาวบ้านที่เขามาเที่ยวกันเยอะแยะเลยนะฮะก็เยอะอยู่นะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศพอสมควรนะครับ นี่เราอยู่บนเขาศูนย์ก็มีคนมานักท่องเที่ยวกันมาดูกัน ขณะนี้น่าจะเกือบ7 โมงนะครับ พระอาทิตย์เนี่ยขึ้นระยะหนึ่งละ แต่ว่าหมอกก็ยังคงมีอยู่ พระอาทิตย์กำลังอุ่นๆ สู้กับความเย็น เพราะว่าอยู่บนนี้เย็นฮะ เย็น อากาศเย็น เดี๋ยวเรามาดูสาวๆถ่ายรูปกันนะครับ ถ่ายเสร็จแล้วนะครับ <laughs> ดีครับ อ๋อหิวแล้วเนาะ ที่นี่ก็จะมีอาหารห้อยคงห้อยขาอะไรกันด้วยครับ เดี๋ยวเราก็ไปดูกันว่าเป็นยังไง ตอนนี้เราก็ดู นี่ผมตั้งกล้องยังไงเนี่ย ตั้งแล้วมันเอียงเอียง มีเด็กกำลังมองเราด้วย bye bye กล้องหน่อยเร็ว <laughs> สวยครับ พระอาทิตย์ขึ้นแล้วแต่ว่ายังคงสวย นี่เป็นคณะครูนะฮะ แล้วก็พี่ๆที่เขามาส่งเรา มุมนี้สวย แล้วคนเขาเลิกถ่ายแล้วเหรอ ตรงนี้เมื่อกี้คนอยู่เยอะๆ ข้างหลังตรงนี้มุม หูหลัง อุ้ยมุมนี้หมอกเยอะมากเลยอะ เอาแบบมุมเนี้ย ขอโทษนะเดินผ่านนิดนึง มุมเนี้ยหมอกเยอะมากเลยอะ เดี๋ยวผมขอถ่ายบ้างดีกว่า เหี่ยวไหม
เหี่ยว น่าจะเหี่ยว
<laughs> เหี่ยวไหม <laughs> เหี่ยวไหม ผมพูดถึงปลาท่องโกครับ
ก็น่าจะเหี่ยวอะค่ะดู
อ๋อเริ่มเหี่ยวแล้วเพราะว่าตากลมมาพอสมควร พี่เขาหัวเราะ <laughs> นี่เราเอาปลาท่องโกใส่ลงไปในโจ๊ก ดูน่ากินมากขึ้นเพิ่มขึ้น2 เท่า มัมมัมมาเร็วมัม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 อ้าม
เรามาดูทะเลหมอกกันครับ ที่เขาศูนย์
ดูทะเลหมอกที่เขาศูนย์
แล้วก็ตอนนี้ก็แวะหาเสบียงเติมกำลังเพื่อจะไปอะไรเล่นน้ำกันต่อ
เริ่ม คีรีวงศ์คีรีวงศ์
ที่คีรีวงศ์
ตอนนี้หิวแล้วนะฮะ
ได้แล้ว
ทางโรงเรียนก็เลี้ยงอย่างดี แต่ว่าตอนนี้พลังงานวันนั้นเมื่อวานหมดแล้ว
หมดแล้ว
วันนี้กินไก่
วันนี้กินไก่
อร่อยครับ เมื่อกี้ลองชิมแล้วครับ
เหนียวไก่เหนียวไก่
ครับ ด้านนี้มี กาแฟขายด้วยครับ โรงเตี๊ยมเขาศูนย์ ปาท่องโก๋ก็มี ตรงนี้คือหมดแรงเดินแล้วใช่ไหมอ่ะ
หมดแรงข้าวต้ม
<laughs> หมดแรงเที่ยวแล้ว เพิ่งจะผ่านมาหนึ่งชั่วโมงเองนะวันนี้
ที่ไหนต่อ
เดี๋ยวไปหมู่บ้านคีรีวงศ์ครับ อร่อยไหมจ๊ะ?